เอาล่ะครับ มาเริ่มเจาะลึกกันวันนี้เลย มีแหล่งข้อมูลที่พูดถึงปรากฏการณ์น่าสนใจมากๆของวัดแห่งหนึ่งในเชียงราย ที่แบบอยู่ดีๆ ก็บูมขึ้นมาเลย
อืม
โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ วันนี้เราเลยจะมาดูกันว่าอะไรคือแม่เหล็กที่ดึงดูดผู้คนให้ไปที่วัดสันมะเหม้ากันขนาดนี้
ประเด็นหลักที่ข้อมูลทุกชิ้นพูดตรงกันเลยนะคะ ก็คือเรื่องการรวมพลังของสองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
การรวมพลัง
ใช่ค่ะ ที่วัดนี้มีทั้งองค์พญาครุฑซึ่งเป็นมหาเทพแห่งอำนาจบารมี
ครับ
แล้วก็มีพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณเทพแห่งโชคลาภและความมั่งคั่ง คือไปที่เดียวได้ครบเลย
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนเป็นแพ็กเกจเสริมความปังแบบครบวงจรเลย ด้านหนึ่งก็ได้เรื่องอำนาจ วาสนา ความก้าวหน้าในงานจากพญาครุฑ
ใช่ค่ะ
ส่วนอีกด้านก็ได้เรื่องเงินเงินทองทองโดยตรงจากท้าวเวสสุวรรณมาตอบโจทย์คนยุคนี้มาก ๆ เลย
ใช่เลยค่ะ แล้วสิ่งที่ทำให้แพ็กเกจนี้มันดูน่าเชื่อถือ ดูขลัง ไม่ใช่แค่การตลาดก็คือตัวสถานที่เอง แหล่งข้อมูลระบุชัดเจนเลยนะคะว่า วัดเนี้ยเก่าแก่มากนะคะ อายุกว่า เก้าร้อย ปี
โอ้เก้าร้อยปี
ค่ะ สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรภูกามยาวนู่นเลย
โอ้โห นั่นคือรากฐานมันลึกมากจริง ๆ มันให้ความรู้สึกของความแท้ ความมั่นคง ที่วัดสร้างใหม่ ๆ ให้ไม่ได้เลย แล้วอะไรเป็นตัวจุดประกายให้คนกลับมาสนใจแล้วครับ
คือมันไม่ได้มาจากการโปรโมทใหญ่โตนะคะแต่มาจากเรื่องเล่าของคนที่ไปขอพรแล้วเอ่อสมหวังกันจริงๆ
อืม อ๋อ ปากต่อปาก
ใช่ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะในกลุ่มคนหนุ่มสาว แล้วก็เกิดเป็นกระแสในโซเชียลมีเดีย บวกกับอีกองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน
ท่านพระครูอมรสังวรกิจ
ใช่ค่ะ หรือพระอาจารย์วิรุธยานสัมวโร
ท่านมีความสำคัญยังไงกับปรากฏการณ์นี้ครับ
คือท่านได้รับการยอมรับว่าเป็นพระภาวนาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านไสยเวทแห่งล้านนา ซึ่งเอ่อศาสตร์นี้จริงๆไม่ได้น่ากลัวนะคะ
ครับ
แต่มันเป็นวิชาที่เน้นเรื่องการป้องกัน คุ้มภัย เมตตามหานิยม เสริมบารมี ซึ่งมันสอดคล้องกับพลังขององค์พญาครุฑพอดีเลย
อ่ามิน่าล่ะครับ มันคือความลงตัวขององค์ประกอบจริง ๆ ทั้งสถานที่ที่เก่าแก่ขลัง มีเทพที่ตอบโจทย์ชีวิต แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์ที่น่าเลื่อมใสเป็นผู้นำ
ใช่ค่ะ
แล้วความนิยมตอนนี้ก็คือ ล้นหลามมาก
มากค่ะ มากจนข้อมูลต้องแนะนำเลยว่า ถ้าอยากไปแบบสบายๆหน่อยให้ไปวันธรรมดา
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ค่ะ เพราะว่าวันหยุดนี่คือคนจะแน่นมากจริง
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ว่าปรากฏการณ์วัดสันมะเหม้าเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่ออย่างเดียว แต่เป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆ ระหว่างประวัติศาสตร์ เก้าร้อย ปี ที่ให้ความน่าเชื่อถือ กับเอ่อแพ็กเกจทางจิตวิญญาณที่ตอบโจทย์ความกังวลใหญ่ ๆ ของคนยุคใหม่
ใช่ค่ะ สถานะทางสังคมแล้วก็การเงิน
ครับผม
ซึ่งก็นำเราไปสู่ข้อคิดสุดท้ายที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือในยุคที่เรามีข้อมูล มีเทคโนโลยีอยู่เต็มมือไปหมด แต่ทำไมความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์โบราณถึงกลับมาทรงพลังได้ขนาดนี้
นั่นสิครับ
มันอาจจะบอกเราว่าลึกๆแล้ว สิ่งที่ผู้คนกำลังแสวงหา อาจไม่ใช่แค่คำตอบ แต่คือความหวังแล้วก็เหมือนเป็นเครื่องมือที่จับต้องได้ เพื่อรับมือกับโลกที่ไม่แน่นอน
อืม
แล้ววัดสันมะเหม้าก็มอบเครื่องมือนั้นในรูปแบบที่แบบว่ามีประสิทธิภาพและครบวงจรที่สุดสำหรับยุคนี้ค่ะ